สี่ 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 สำหรับในช่วงต่อไปนะครับถ้าหากว่าท่านอธิบดีมาถึงนะครับเราจะ มีการเปิดกรวยดอกไม้นะครับถวายความเคารพกันนะครับ สมมติว่าท่านอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนท่านรองอธิบดีท่านผู้บริหาร และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมดย.จิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บ้านพักเด็กกรุงเทพมหานครครับ ในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านอธิบดีเปิดกรวยกระทงดอก
ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านางอภิญญาชมพูมาศ อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน พร้อมด้วยผู้บริหาร ข้าการ พนักงานราชการ เจ้าที่กรมกิจการเด็กและเยาวชน ขอแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ซึ่งตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี แห่งการครองราชย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช นับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อให้ทวยราษฎร์มีความผาสุกร่มเย็น และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งยังสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ประเทศต่างๆ หลายประเทศนำไปเป็นล้นพ้น ที่ทรงมีต่อปวงประชาประดุจดังพ่อของแผ่นดิน
โอเค ทุกทุก เอาใหม่แป๊บนึงนะครับอีกรอบหนึ่งโอเคเอา ได้ไหมครับ โอเคครับ
หนึ่งสองสาม
อุปกรณ์นะครับ
นะคะมองกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ตัวแทนนะครับ
โอเคครับขอมองขอมองกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ที่ได้อุปกรณ์แล้วเริ่มทำได้เลย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องๆนะครับ ต่อเลโก้เป็นของเล่นที่ที่สอง ผสมกัน โอเค ให้พี่ๆดูแลน้องๆลุกขึ้นก่อนสามคนแรกโจทย์ที่ว่า เมื่อต่อพี่ๆเลยกลุ่มนี้ แล้วก็พี่ๆอีกสองคน มุมนี้เลยครับมุมนี้แบ่งเท่าๆกันนะครับ
รวมรวมรวม
ต่อเป็นรูปอะไรก็ได้ นะครับพี่ๆช่วยน้องๆเลยต่อเลโก้ตาม ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับรับเลโก้ จินตนาการ สำคัญ
พร้อมให้กับพี่ๆจิตอาสาก่อน
อ่า บริการนิดนึง